เอา ช่วงนี้ยังไม้สองครับ ไปแล้ว ทีมงานเซียนแห
มันบ่มีเสียงมันอยู่กลางนั่น
เอามุมไหนครับ
เนี่ยไปเลยมุมนั่นล่ะดึกมาเลย
อืม
มึงก็จับมันตายจับ
เขาฟังตัวปลาตะเพียน
เออมันเขาฟัง ตะเพียนปลานี้เขาฟังบ่ทำ
เออคันไงลี่ยางแต่มันก็สิเรียนน้ำดากแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
แลนฟังไปพุ่นนี่
เรียน
มันบ่อยู่กลางมาปลา
น้องเอาสามเที่ยจะไปสูบอยู่ ไปให้แล้วบัดนี้ลงน้ำบัดนี้ก็บ่ได้เที่ย ไม่ได้ก็บ่ถึงไหม สูบด้วยบัดนี้
บ่ด่างบ่ได้เนี่ย
เอา
ปลานั่นเนี่ย
สูบบ่แห้งครับ
ด่างเก็บเส้นแท้นี่
สวดมา หว่านแหไหม
นั่นละไปดูจับเพิ่งดึก จับเพิ่ง
อืมอืม บ่เข้าแล้วพูดอ่ะ
บ่ พูดล่ะ เดี๋ยวเออจับตัวนี้กูก็เอ้ยพูดล่ะนี่พูดล่ะ พวกเขาปลาเทียม
ตามเขาเศร้าหรอบ่
โอ้ยเนี่ยโอ้ย
ตายจะได้ตีนเล่นหยุดสามมื้อสี่มื้อแล้วเนี่ย
อืมสูงคือบ่เนี่ย
ข้ามพูด
ข้าราชการมันเป็นที่กัน
ข้ามเนี่ย
ตีนน้อย บวยจักสิวานบ่หวานมาตรวจ ตรวจตั้งแต่หลายปีเลย
สูงคือบัดเต็มมึงตึงเลย
เป็นมนตรี เรียนคนแล้ว อาจารย์เป็นเบาหวาน ตายหาอาจารย์ตะกันเลย
เลยไหลเข้าไปเลยบัด มาที่ล่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้วะวันนี้ไปใส่นะพวกเรากวางเลยพวกเรา
ทำมาก็ยกกระสังไหมนะ
โอ้โหน้อยหลายแท้นี่
กระหูหนึ่งปีกับแต่เพียนสี่เดือน
ฮะ
แล้วเราจะไปเอาเอากับเออ
มันเอากับหัว
เราที่เอาไปปล่อยสั่งแล้วไว้อยู่
ตายเจ้า
สั่งเขาน้ำเองปีต่อปี มันบ่ยัง บ่เอากินน้ำพี่น้อง ไม่ได้ตอนนี้หมดเดียวแล้วนั้น
ล้างแหดิ
หลังเนี้ย
บ่ได้หว่านแหยาก
เอาไปขายตรงไหนเนี่ย
ตุ่มเอาครับ
ปากเขาคุยกับ เออ เดี๋ยว มัน เขาทำ
ปลาจะล้างก่อนจะล้างก่อนได้ปลามาปล่อย
แค่ตัวเดียวสองตัว เอาโอ้มันติด เขาโบ้ไว้ไหม
ทางเขาก็เรียกว่ากิน แล้วก็ทาน้ำ
ตาย
คัน
ตาย
ขัน
ปลา
ตาย
มีน้ำตีนเขาเปีย
ยังกันอยู่น่ะนั่นน่ะเอาน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยสนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวบุนี่ก่อน
มึงใจกูได้ยากเด้อปีหน้ากูบ่เฮ็ดแมงเด้อสนุก
เวลาสีเปียปลาตะเพียน
อยู่ เตรียมรถ
บักนี่เลย
มีปูว่าปีหน้าบ่เฮ็ดดอกสันอันมันสิอันผู้สิยากปานนี้มันซื้อกินเอาแต่กับเขาวเนี่ยแต่ว่า
เตรียมรถเตรียมรถกำลังงามใส่กำลังงามเลยน่ะ
แต่เราก็บ่กินเขากินแต่มาม่าไหมกับอัน
โอ้เมียน
บ่มันเขาให้ไปซื้อแล้วเขาเอาไปฝากไว้แล้วปีของหาเขาอีกอย่างนึง
เอาหน้าอยู่ตะกนลงคอได้หลายขายถึงบ่เด้อสนุก
เนี่ยอุ้ย
เออเรากินดี
เห็นแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เขาว่า
อยู่นอกอยู่นอกหนึ่งเอาก่อน
กินข้าวปุ้นกินอันนั้น
เอาเลยเดี๋ยวจับก่อน
แก้ว แต่นี่
อืม
เขาก็
มันบ่ขาดมันลงน้ำบ่ขาด
เดี๋ยวเพี้ยนสี เดี๋ยวละ
ผลไพ่จูดจูดจวดอ้อมแฮบุญ
โอ้ฟัง
ปากคอดิเหรอปลาลูกต้นด้วย
บ่ ปลานี้ปลาบุ
โอ๊ยออกแล้ว
เออมันบุยออกเลย
ได้เลยแต่ปานนี้
เอาเอานี่ฮะ
เดี๋ยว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 เอาเอาหลายเยอะ
ขี้ข้านปวด
มันอยู่นอก
เอาขาไปละเอาเอาผมเดียวไปโหไปมันไป
เอาขนาดไป เวลาหนึ่งไปมึงยืนฝุ่นเลยยืนโทษตาเสียนนั่นให้
เนี่ยลูกมันจำได้ไหมน่ะ
ตาสิไล่อันเดี๋ยวฟังให้
เตรียมรถเตรียมรถ โอ้โหปล่อย
เอา
ปล่อยใส่แล้วเนี่ย
ปล่อยเลยเดี๋ยวละเดี๋ยว
ปล่อยสร้างดวงดิ
ไปสั่งให้อุ้มละ
โอ้
บ่แม่นอันนั้นนั่นน่ะมีเงินนั่นน่ะเอาไปฝากก็ไว้ด้วยน่ะ
โอ้
เดี๋ยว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 ก็หนึ่งก็หนึ่ง ตารู้บอกอีกคน
เอาไปอ้อยไว้ก่อนเดี๋ยว
เออเมียน
หมอมัน
ปล่อยสามกินสิบเดี๋ยว
อืม
ไปเรียกไปไปสามสิบแล้ว นับตัวผม ว่ามันยังกี่ตัวนะ
แค่แม่นไหมไว้จังว่ายังค่อยแห่งดีแล้วดิ
เออ เตี้ยผมมาเอาเนี่ยว่าร้อยยี่สิบตัวเลยอ่ะค่อยปันกันไปกินมานะบ้านได้สามสิบตัวนึงโอ้ย
มันได้เราป่าเจ้าของ
ตายเลย
ฮะมันได้เราว่าป่าเจ้าของอะไรดิ
เออ
โอ้ยเอาไปก็
มันจะย้ำอันลูกน้องอบตมามันมันเนี่ย
เปลี่ยนเลย
อืม
แล้วอบตไปเที่ยวเครื่องทบปุ๋ยบุญเนาะ
เนี่ยเขามาหากินเลยพวกใด
เครื่องเฮ็ดมันเนาะ
ผมจะเอาให้เอาไปปล่อย
เดี๋ยวล่ะนั่นล่ะมันของมัน
เอาเอา
เดี๋ยว
บ่อัน
ไล่
ทุกมือแม่มือนี่ได้ตัดหญ้าแต่นี้
ก่อนเนี่ย
ที่ได้หลายอยู่ดอกบัตรเนี่ย
ตัดเขาตีนเปียมันลงมาได้เนี่ย
เออโอ้
ยิงยังยักยกตัวเฮีย
มันปุ่นโอ้ใหญ่ เดี๋ยว เวลาไปที่พี่หนึ่งไปที่พี่เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวตัวนี้มันจะของไม่ตัวนี้ มันกลางมันมีไม่หรอก
ไม่เป็นไม่ยังไม่ไพ่ดีไงหรือ
อันนี้งา
ไม่งามเอ้ยแม่งเหี้ยขาดมันก็ออกเลย
หมอมันมันเดินไป
มาสน
เวลาเดี๋ยว
อยู่นอกเด้อ
มันอยู่มันเต้นต่ำเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในเสียงวิเดี๋ยวปานี้เดี๋ยว เดี๋ยวถอกเดี๋ยวเห็นหนึ่งเว้ยเบน
ไปซ้ำดี
ปานี้ นี่นอนเสียง
วันนี้คุณดากับดูดนิ้วจน
ที่วานจะสุด โอ้บานนี่เนี่ยทำไป
ตีมึงตึงเลยดิ
เออทั้งนั้นล่ะนั่นแหละเออ ทั้งนั้นล่ะมันใหม่ดิ วันนี้ถือหลายนี่ทำไป
แม่มึงมาเนี่ย
เดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคนเขาก่อน
เต็ม
ไปไปปล่อยไปเปลี่ยนไปปล่อย
โอ้โหเขาจันพันงวดเนี่ย
นี่ไงสองตัว สามตัว
โอ้โหครับสุดยอดครับบาทเนี่ย
ไปเอาละ
บ่ได้ลากยากกว่าเนี่ย โอ้ คักขนาดว่างวดเนี่ย
โอ้เมื่อวานเสียเนี่ยมันบ่มีคนไหล
หมุนพุ่นอ่ะหมุนพุ่นบ่ได้บ้างเท่าดิ
เออบ่เอ้ยคนไหลซอย เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังเด้อระวังเด้อ
ซอยนะ
ขาดเด้
ขาดคนเลย เอาตัวปุ๋ยมาปุ๋ยนะ ตัวปุ๋ยตัวปุ๋ย ตัวปุ๋ยนะ
งวดนี้เพียบครับงวดเนี่ย
เดี๋ยววะเดี๋ยวไปแล้วนะ
เออเอาปล่อยปอมกันเลย
ไปพร้อมกันเดี๋ยว
ทำดึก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 พูดหอยกูเลย ยังไงเดี๋ยว
มาตังมา
มันตายง่ายป่ะจริงๆก็หงนะ
มันติดเหรอ
ดึงไปดึงไป
อัน
ดึงเลยดึงขึ้นไป
กุ้ง
ครับ
เอาปลาติดอันนี้ไปตัวได้นะ
นี่เดี๋ยว
ปลาดิ้นนี่เหรอปลาดิ้นตัวนึงปลาตะเพียนหาโล
สักขาเด้อสักขาเด้อ
บอกเอาไปเห็นแล้วแล้วหนึ่ง จะกินหนึ่งปลา ดิ้นมาสั่น
เอา พอมัดเลยมัด
บอกอันนี้คืออะไรหาที่เอาลงไปปลากิน
เดี๋ยวไปเห็นเมียเพิ่น
ฮะ
ต้นปลา
ปลากระโหดิ
อันนั้นปลาไหนสูง
เจ้าที่เฮ็ดกับผมเฮ็ดให้
โอ้โห
ปลาโห
โอ้โหน้อยโอ้โหไทย
หนึ่งหนึ่งอัน
ตังมาไหม
ปดปลาอันก้อนปดปลาหัวก้อนนี่
เอาไปเฮ็ดเป็นปลา
ปีนึง
ปลากระโหดิ
ตายง่ายป่ะนะคุณติดเนี่ย
ขนาดนี้หรอ
เอาโอเคได้
ถือน้ำมันที่บ่ขึ้นอยู่ดิ
เอามาเลย
ไปสีเปียเอาสมเย็ดสมเปีย
เฮ็ดฝีมือบ่ฝีมือฟังให้ปลาสมแกงข้นเครื่องมัน
โอ้บาทนี่คุ้มค่าเลยบาทนี่
แล้วแม่ก็ย่างหมูอีกตัว
เดี๋ยวใช้อันทำปลาหัว
นึกว่าย่าง
ปลาปลาปล่อยก็ตาย
เดี๋ยวปลาก็ได้ ไปร้อยเอาปลาไปนี่แหละก็ไปขี่มอไซค์ไปบนรถ
ย่างหมูน้ำใจเมาเหล่าน้ำมัน
ไปถึงเมาตัวอย่างเนาะ
ย่างหมูจริงคือเมาเหล่าตรงนี้
โอ้ยพากันมาว่าหลงที่ไฟหนึ่งมันหลัก รถสี
อันนี้อันนี้มันเบิ่งสูบซื่อๆได้หลงที่
แม่นหมันละหนึ่งห้อง
ตัวนี้
หนึ่งก็ว่าหนึ่ง
ตัวนี้เอาไปบ่
เลยลงติด
ฮะ
ฮะอันนี้
มันเบิ่งสูบที่นี่เหรอ
โอ้หนึ่งจะปล่อยก่อน ปล่อยเดี๋ยวเปลี่ยนกันแล้ว
หลงที่หลงเด่นไปคนเลย
ส่วนนี้ปล่อยสี่ปีมันสิบ่เจ็ดโล
ไปไปทางนี้ผมที่ไปบ้านเอา
มัน
เปียงเงี้ย
เมียลูก ไอ้เปไปปล่อยรถอันหนึ่ง
วันดีทั้ง
มันต้องไปว่านเอา
ไป
ฝากไว้ก่อนเด้
<laughs>
โอ้ย
สองตัว
ขนาดข่อยไปหาเกี่ยวหญ้า
สางนั้นมันบ่มีมันกินแต่ขี้ดินมัน
เฝ้าไปเอาไปปล่อย
เกี่ยวมือเว้นมือพุ่นไปเกี่ยวบ้านค่าย
บ่มีแนวกินเกิดไปกะหอด
บ่ยังสองตัวผีดิ
บ้านพุ่นมาพุ่นน่ะ
เงี้ยแล้วมีงัวเนาะ
ถังยัง
ถังกะหออันปลาตะเพียนเอา
ว่ามีกล้วยก็เป็นทาง
มีกล้วยเนาะดีๆเต้า
ใส่นี่พ่อไง
พักกันตาย
แล้วปลาหัวอยู่ไหน
พี่ถังพี่ถังนี้พี่
เดี๋ยวอีกตัวนึง
เดี๋ยวผมชี้ไป
กินมั้ง
สั่งได้ล่ะ
ถังนี่สั่ง
สั่งหน่อย
สั่ง
สั่งเดือน สั่งปลา
สั่งปลาหน่อย
เบิดแล้วครับ
สั่งน้ำจืด